ไปเห็ดหอบทอดมาแล้วนี่ก็ตีกลับคืนมาเอามาเห็ดเสาค้ำเพิ่นบานเสาโซนกันย่าร่มสาวมันร่มไหมย่าเขาเปนน้ำเขาหัวเขาตายอยู่โวยพุ่นมีไปน้ำอยู่ป้าวน้ำเขาอยู่ป้าพุ่นเขาไปแงะแงะอย่านเขาจุดหน้ามันยานใหม่นะเอาชะลอต้นไงเออเอาเออก่อนตะบุงเอ้ยไม่มีลูกไม่มีหลานเจ้าศิษยหย้าเนี่ยแหละซักเข้าเืิอนี่ Oh. สบายดีทุกคนสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเอฟซีทุกท่านที่กาลังติดตามนะครับสม้มตอนนี้คอยกับทีมงานยังอยู่ที่บ้านซบลู่เมืองเสปูดแขวงสวรรค์เขตซึ่งเป็นอีหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าซนซนฝะโหยซีฝะโหย,ย,ย,ยลู่เบื้องนี้นะเพราะว่าบ้านซบลู่จะมีแม่น้ำโฮยซบลู่เป็นคันกลางนะ,ะเบื้องนั้นเบื้องวิดีโอก่อนก้อนนั้นก็จะเป็นอีหมู่บ้านหนึ่ง แล้วเบื้องนี้ก็จะตั้งเฮิรบ้านเฮิรอยทยอยเลาะเรียบตามสายทางที่ว่าเข้าไปไซเด็ดลอเวียดนามนี่จะมานี่จะเห็นชาวบ้าน,นกําลังลูกสร้างเฮิรใหไม้ทุกคนเลยทั้งถิง,งพวกกับเป็นต้นยางบงนี่เป็นป้ายางบงเป็นป้าไม้ที่เขาเจ้าบูรบัตหกักษาอยู่พื้นมันนี้แล้วต้นอยู่เถึงก็จะยืดขึ้นไปนี่ไม้นี่ก็มีแม้นไม้เข้าปูอเอีกนะนี่อันนี้คือจินตนาการของพี่น้องเฮาที่ว่ามีจุดประสงค์เยอะเฮิต้นไม้ที่ว่า เกิดจากป้าจากดงเกิดจากธรรมชาติเธอมันมีความสวยงามเขาเจ้ากระถางทางุมนี้โดยจงที่ลำต้นที่ว่ามันเยื้อต่อหน้นหามันก็สูงขึ้นสูงขึ้นก็จะเป็นป้าไม้ที่ว่าเยื้อนะจะเป็นป้าตึบหนาสร้างความหอมเย็นสร้างห,มห,มหอมเฮอเวลาหอนเวลาเพื่อเลยนกลับไปไปสมทนเช้าเย็นได้ก็เป็นบ่อนพักเร้าหายใจเอาอากาศออกซิเจนนะโมบานสบลูนี่ เป็นหมู่บ้านที่ว่าสะอาดงามตาหน้าบ้านเพื่อนนี้เพื่อนเสีย้าแล้วก็ปัดในยามเสายามเล่งบรรดาขี้โยขี้ยื้อ,อเพื่อนเขาเจ้าก็จูบทำลายไปเฮ็ดเธอหน้าบ้านนี่ก็มีความสวยงามเห็นไหมเพื่อนโคบอนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินด้านนี้ก็จะเป็นเฮ็อนนอนอ่าเห็นไหมบางเธอกระลุ้ยไส้กระลุ้เพื่อก็นอนอยู่เฮอนหลังนั้นและพอปู่กับแม่ยางก็นอนอยู่เฮอนหลังนี้นี่อันนั้นก็จะเป็นอีกรอบ้อนหนึ่งน่าจะเป็นสามโคบ้อนอยู่เฮอนหลังเดียว แต่ว่านอนนอนเพิ่มน้ำมันเฮ็ดยูเฮ็ดกินเฮ็ดน้ากันกินน้ากันกินข้นขาวแล้วนนก็แยกง่ายกันพักผ่าใสยูเพื่นหลังนี้เขาจะเอาปาดปาดนี่นี่เอาไปเฮ็ดหอบทอดไปเฮ็ดหอบทอดมาแล้วนี่ก็ตีกลับคืนมาเอามาเฮ็ดเสาค้าเพื่นนี่ทุกหลายหลายต้นเพิ่นหลังนี่หลายหลายต้นมีแต่ท้อแป๊บน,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 น้ำมันด้วยนิยอมนี่ยอมกันเฮ็ดหลายเพื่นหลังนี้กันนี่เต็มมีแต่ท้อน้ำมันประยุกตใช้เกิดผลประโยชน์วิทย์ วิทย์สงครามแล้วเขาเจ้ากับอามาเฮ็ดอ่าพยกาุกสายเฮ็ดเสาฮื่นโอเคทุกคนเป็นหมู่บ้านที่ว่าอยู่โน่นผู้ตั้งอยู่โน่นสูงเวลาฝนตกมาบรรดาฝุ่นต่างๆจากขี้เป็ดขี้ไก่ขี้แบะแล้วกัฝนซาะลงไปพุ่นและเื้อเฮือน้าไปเื้อทงหน้าแซงหน้าปีฮู้ดีโดก่อนสุขอยกับทีมง,งานอยู่บา้านฝาโหยตัวนั้นนะก็มีทงหน้าแซงนีกทงนึงที่ว่าอยู่ฝานี่ แล้วกับโซนเบื้องนั้นก็มีอีทงหนึ่งนะอันนี้คือทงหน้าแซงเอาเฮ้ทุกคนนะเบื้องแล้วเบื้องนี้ก็จะเป็นเฮือนที่ว่าบูห่านหรือลายลังอยู่นี้ประมาณเต็จแปดหลังคาเฮือนทุกคนเลยแล้วก็มีทยอยๆเลาะตามสายทางเบื้องนั้นก็มีสองสามหลังคาเฮือนล่มทั้งเมือกเป็นชิดปลายนะอันนี้คือพื้นฐานการน้ำลงชิดของพี่น้องเผ่าบรูตั้งพื้นฐานบ้านเฮือนยู่ตามหัวผู้ตั้งๆบรรยากาศแหนมเซาต่อสวยๆแล้วทุกคนเลยมีแม่นแหนมเซาลว บรรยากาศน้ำสวยๆมืๆ่อนี้จะเงีบเหงาได้นึดนึงเนื่องจากว่าชาวบ้านนี่กำลังไปแล้วสวยๆนี่ไปให้ไปซูนเมื่อละก็จะเลอแต่บรรดาพู้เทากับน้องน้อยเพื่อนที่จะเฝ้าเฮือนนี่เฮือนขึ้น่อันนี้น่าจะเป็นเฮือนสาวสูดเฮือนผู้สาวสูดนี่เราสังเกตเห็นว่าเสื้อเห็นเสื้อเห็นเสื้อขาวในตะกี้เขาเจ้าเขาเจ้าอ่านุงเสื้อขาวเป็นผู้สาว ในยามคำคืนมาขาเจ้าจะมานอนนี่คันไถขาเจ้าจะไม่ได้เฮ็ดคันไถเอาไม้มาก่ายขึ้นไปเลยขาเจ้าไปเฮ็ดเวอันนั้นแม่นเฮิรนพอเฮิรนแม่บรรดาสาวๆวิดีโอดูสูงสี่ห้าเดือนผ่านไปเบ้าเบ้างหอมมากับป้อตุกแล้วมากินโคมกสตรีอยู่นี่ขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดกินอยู่นี่นะเป็นช่วงเวลาที่ขาเจ้าพักพอนนะชงหอมมากสพบแต่มาเมื่อนี้มีเห็ดขาเจ้าไปแล้วเพราะว่าสวยแล้วตื่นมาไม่ทันเจ้าไปตั้งแต่สาๆกินข้าวกินน้ำแล้วบอกเธอก็ไปกินดูป้าเลย แต่ว่าบ้านยังข้องความสวยงามคือเก้าค,คือเดือคนบ้านสาวโซดกันยลมสาวมาลมนี้นเออแอนบัสาวนอเป็นนิ้วไปได้ป่านผู้เลยยั่งก็ไปเขาเจ้าตักน้ำอยู่พุ่นนะอยู่บ้านนี้เขาเจ้าตักน้ำอยู่ที่ห้วยหปือบโบเอินห้วยตะลุเป็นเป็นแม่น้ำที่ว่าห้วยขั้นกลางระวางบ้านชมลูกับบ้านตะลุ เฮือนซานบ้านซ่องก็จะตั้งตีบตีบที่ๆกันไปล้วนแล้วแต่เป็นเฮือนอ่าเอกลักษณ์ของพี่น้องเผ่าบรูเขาในยุคบูหานจนมาฮอดยุคปัจจุบันการเท็ดเฮือนเขาเจ้ากันยังคือเก่าคือเดิมอันนี้คือวัฒนธรรมของพี่น้องเผ่าบรูเฮากตเผ่บาบรูนี้จะแตกต่างกับเผ่าอื่นๆเผ่าบรูจะมีเผ่าบรูมังกรเผ่าบรูตรีเผ่าบรูก็ต่างกระตู้กระต่างาเผางี้ลายๆนะแล้วเอกลักษณ์ ขึ้นแต่ละโซนเผาี่จะมีคือกันเฉพาะเผาตรีนี้จะสูดส่งขึ้นเขาเจ้านี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละทุกคนนี่ตังไปในนี้โซลายับใบตองคออิงตามท่าแห้งท่า่ะพร้ามีทื่นห้อนแล้วก็กําลังซับพ่อได้อนนก็นจะมุ่งสังกะสีคือทุกคนเห็นเทินหลังนั้นนะอันนี้คืออาคารสถานที่การพักเศร้าการพักผ้าใส่ของ เผาตรีเขาอยู่เคตสชนบทของเมืองเซโตนแขวงสวาารรคเทตเฮาก็มาเฮอ่อพพีน้องแต่มาเฮามาื้นนี้บรรยากาศใน,ย,นย่ำๆสาวบ้านกับไปแล้วหันหน้าเข้าซู่ปาซู่ดงตามหน้าทีเวงานเพิ่มมั่นทุกคนอเอาอยางโบงไปขายได้แก่จุดถ่ายน้ำส่งออบ้านกระป๋ายเวียดนามทุกคนแมงเลือแต่ น้องๆหลุหลานที่ว่าอยู่เฝ้าเฮินผู้ยือนนี่ก็ไปแล้วพี่น้องบ้านสบลูเ่เฮานี่เขาเจ้าทางไห้ไก่ทุกคนเลยเนืองจะว่าอยู่แถวนี้เขาเจ้าเป็นทงหน้าอ่าเป็นไห้ที่ว่าเพิงเฮิงกับมาทางอีกเทือนผู้บางคนก็ทางอยู่นี้บางปีกขานำท่่มเหตุผลเสียหายทางด้านทำการผลิตทางด้านเขานี่คือเสียหายหลายฉะนั้นเขาเจ้าก็ามีแน่จือเอาทางไห้ผู้ย่างไปคือค่อยเว้าในวีดีโอคก่อนนั่นแหละเขาเจ้าไปหา ทางอยู่บ้อนไก่โดยที่ว่าไม่ได้เห็นโห้ะไปทางไก่มันวิดครอบเขตการเลี้ยงสั์นะทางและก็นอนปุกตูอยู่หันเลยนะเขาถางซื้อป่าหญ้าเข็มป่าเข็มป่าแลป่าเล่าเลาะเรียบตามแม่นำหวยลูกหรือแม่นำหวยละไม้นะที่ไหลมาจากผู้ละเขาเจ้ากระไสน้ำฮันเวลากินดื่มต้มกินในย่าง ไปทางให้ฮันะกับปุ๊กตู้ปนฮัหลายๆคอบคู่ที่ว่าไปทางเคืรๆืๆกันเวลานั้นชุมเข้าไปเห็นหมู่บ้านเกิดคือหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าตั้งอยู่กลางป่านะถ้าว่าเฮ้ามีมาเบิ่งค่อยไปปหาอยู่หากินในวิดีโอในปีผ่านมากกับคบคบกับขาเจ้าพบพอกับขาเจ้าที่ว่ากาลังดำรงชีวิตอยู่ทีห้อยู่ป่าอยู่ดงขาเจ้าเคยเลยล่ะนะอันอยู่เอวนกินกะหาปูหาปลากินไปพวกลพวกเพ่งแต่ว่าต่ำหมอข้าวาสารนี่ก็ไป นะกะวะกุมห้ามือเบิดข้าศาสตร์แล้วเขาเจ้ากักลับขึบ้นมากเส้นทางตัวนี้ก็จะมาตะพุและมาตะบานหน้านะคือทุกคนได้เบิง่งแล้วก็ฝ้าทงหน้าไปก็จะมีเฮือนนี้หลังนึงแล้วก็อยู่ฝ้าซีบังเฮิรนเบิ้งนั่งเอี่หลังนึงนะเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่จะเสริมโยง,งไปกุละบานตะลุวบานกอกบานลาบบานจิ้งตูบที่ไปพุ้นและวก็เส้นทางก็ได้ครับการปรปับปรุงจากคันเทิงมาแล้วถือว่าการไปมาในช่วงนี้ถือว่าสะดวกสบายขึ้น อ่าน้ำหน้าฝนกัมีความยุ่งยากน้อยนึงเนื่องจากว่าบรรดาห้วยต่างๆมีทันงละเหตุขูเลี้ยวกําลังอยู่ในขั้นตอนตอนที่จสร้างทางไม่ทุกคนแล้วเขาค่อยเห็นแต่พุ่นสายผู้ตัวนั้นจะเงี้ยวเยดไปบ่อนส้มวิวอีบ,บ่อนหนึ่งของหมู่บ้านชมลู่ทุกคนเขามาฮอตจอุดนี้ก็จะเห็นผู้นี้สูกระมือนะเขาไปฮอตฮันค่อยเห็นนะเบิดทางหมู่บ้านทางบ้านตะลุบ้านชมลูน่นี่ค่อยเห็นเบิดน,นี้ ทางตอน,นลุ่มลุ่มหันก็นจะเป็นแม่น้ำเซบังเฮงที่ไหลามาจากสอสเวียดนามนั่นก็คือสายผู้ลุงยุควงกงวิ่งไปะละทุกคนเนีเ่ยผู้ในน้ำเซบังเฮงกับเซบังไฟเนี่ยไหลามาจากผู้นอยดีเขาเอื่อมาสายผู้ลุงอยู่ในเวียดนามนะไหลามาน้ำเซบังเฮงจะไหลออกมาทางเบื้องขวามือเนี่นะเซบังไฟก็จะไหลามาเบื้องนี้ก็จะไหลผ่านบ้านละ,ละวิ่งละเวินลงไปฮอดแขวนขมมลไหลตกชื่อแม่น้ำของเมืองไซบรีสำหรับแม่น้ำเซบังเฮง โคดโค้งงงเงี้ไปตามเรียผู้ต่างๆกันไหลเลาะผ่านเมืองเสืปูนหลายผ่านผ่านหลายเมืองนะผู้ละลงไปเลยนี่เลาะตามผู้หินปูนนี่ลงไปเลยจนตกเมืองสองคอนกัตกแม่น้ำของเมืองสองคอนเป็นสาขาของแม่น้ำของเจ้าจะตั้งนะบ้านเฮือนนี่ก็แจกกระจายไปจะไม่ได้ตั้งที่ๆกันและแปะกับเชื้บางแห่งเบื้องนี้เขาเจ้าจะมีสองลังคาเฮือนสามลังคาเฮือนก็เป็นอ้ายเป็นน้องเดียวกันที่่าตั้งอยู่นี่เฮ็ดเฮือนอยู่นี่นะและก็เฮ็ดหน้าอยู่ถึงตัวนั้น เป็นเฮือนี้จุ่มเจีนึงนะทุกคนไปไปเลยได้มาอน,นี่มีเห็นแล้วเลือแต่น้องน้องผู้น้อยเฝา้าเฮือนผู้นนี่ไปไปแล้วหันหน้าสู้ป่าสู้ดงทุกคนบางคนก็ไปซ่อนปู่ซ่อนป่าตามซ่บางเห็นหมดละเฮือนหลังนี้กําลังปลูกสร้างมาใหม่ๆเลยมีแผนกับโชลายก็เป็นนั้นเขาเจ้าสีสร้างคอบโคไม่นะเฮ็ดเฮือนแล้วก็ได้แต่สร้างคอบโคได้เฮ็ดเฮือนแล้วก็ แตงดองเห็ดเห็ดงานเห็ดทางด้านประเพณีของเขาเจ้าแล้วล่ะก็ถือว่าฮุบเครื่องฮุบของอ้อเฮิรนต่างหะเลยผู้บางคนก็นกิน,กนข้าวน้ำพอน้ำแม่ยู่แต่มานอนต่างหานี่คือห,หลังนี้กันสะดวกสบายแล้วเส้นทางแต่ว่าชาวบ้านชบุรีอยู่เบื้องนี้เขาเจะจะมาตักน้ำอยู่ยพี่นะเอาเถอะทุกคนบรรดาท้อดําต่างๆเขาเจ้าต่อลงไปทงหน้าแซงในวีดูคนก้อนนะเอาเอาน้ำมาแต่พีได้ทุกคน มาจุดนี้ก็คือจุดเขตเดนระว่างบ้านตะลุกับบ้านสบลรอันนี้เขาเอิ่นว่าโวยตะลุที่ไหลมาจากผู้พุ้นก็เป็นแรงน้าที่สาวบ,บ้านสบลูต่อเอาไปซื้อเฮือนหน้าเขาเจ้านะนี้นี่เม้นทุ่นส่วนตัวเขาเจ้านะทาแห้งที่เขาเจ้าเลี้ยงซัต์มากกับขายสระสมทืนห่อนมากซื้อทออย่างนี้ไปต่อซื้อพุลละอยู่ทึ่งบุพเขาเจ้าต่อล้ฟ้านผายเป็นตันเอาน้ำแล้วก็ทบทอนี่ก็ไหลลงมานะคือทุกคนเห็นห้าม ไม่น,นำตัวนี้ก็ป้อยล่องไปตามหมู่บ้านตกเสื้อทงหน้าไปป้อยเสื้อทงหน้าแซงที่วิดีโอก่อน,นคอยพาไปเบิ่งเขาเจ้าไรนกกระปิดนั่นแหละนะอันนี้คือที่มาของของน้ำที่พ่อชาวบ้านเอาไปล่อเลี้ยงเขามีธรรมดาเลยทุกคนเพื่อที่จะกินเขานะพาดหลายขั้นตอนบันชวนบันชวน,นชวายโอ้แต่ใกล้ทางจู่แต่ลแหละเฮ้ยครับพยายามเห่างูเห,หาตายอยู่ห่วยพน มีไปน้ำอยู่ป้าบนน้ำเขาอยู่ป้าพุ่นเขาไปเม่งเม่งงานงานเขาจุดนามันยานใหม่นะโอ้เจ้าไปไปกวดกวดไปอนามัยไปเกากรวดนี่กรวดกรวดแล้วมันเป็นเป็นเขตครอบเคสให้เ่นจ้าอยู่ในยานนั้นเออเดี๋ยวพักนเวลาเวลาจุดหายยานมันไหม้ไปบนอื่นยามันล่ามป้าเออดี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 กินข้าวเส้าแล้วบ่ไหมกินข้าวเส้าแล้วเถ้าออมากินข้าวแล้วบ่ย่างย่างโอ้ไปแต่ดึกพุ่น โอเจดุวยกุ้ยไปมีไปน้ำเนาะโง่โง่เป็นเพื่อโง่นะงูอยู่บ้านไร่พุ่นเฮาปอยอยู่พุ่นอ๋ออยู่อยู่บ้านเก้าบ้านเก้าบ้านไร่บ้านเจี่ยกายหรือบ้านชะเตาตางปอดได้นั่นเลยอ๋อจะไปปล่อยงูอยู่พุ่นอ๋อมันกระอิดเนาะอิดน้อยงูน้อยเอองูน้อยโง่ลายเลยงูตายบนบ้านไร่เลยหาได้ไปย่านเนาะออเพอเพิ่นไป ไปอนามัยไปกวาดครอบเขตดหายเราเราสิจูดหายยามันล่ามป่านะแม่เพิ่นไปนั่มเมาแม่ไปนั่ว่ามีโง่ตายช่วงนี้เห็นในโลกออนไลน์เห็นในเข่าลงเฟซบุ๊กต่างๆโง่นี่น่าจะเป็นนั่นพญาทไข้เลือดด่าระบาดนะเป็นไวรัสชนิดหนึ่งทุกคนนะตับเกะแสข่าวฉะนั้นดีแท้ก็มีโค่นกินทุกคน่แล้วเขาเพชรชอยเฮานี่ฮัลโหลว่าายอถหทางรถลงไปนี่ เาารนั่งเาจะทางขึ้นี่ยนเข้าแดดกอกเอาเอาลงไปนี่นะใกล้ตัวนึงจะขดไกลตัวนึงมาตัวนึงเออรียบร้อยได้ที่บ่บ่บ่เพิ่งหัวตาตาตก็ไดเพียงเด้ออ๋ออันนี้มีแรงเหาอันนี้อือืเห็นเจ้าเนาะเห็นเจ้าเยอะเฮ็ดเฮือนอยู่นี่เอออยปลกเฮืไม้เฮือมเฮต้นจคเรือไหมเอโอเคโอเคเอาดีดีดีเอสบาดีตาหน้าไหน ตารูฮะตารูดึงชรออะจอชรอตานะเออมันเอาเออเออกอนตะบเอามีมีลูกมีมีหลานเออเจ้าสิเสียหญ้านี่ละสักข้านี่เออโอ้เพิ่นไปได้ไปทางไมัน่าา100 100ปายงันอืาเ่าลาแล้วมีมีแห้งที่ว่าไปเห็ดเห็ดศูนย์อยู่ไกบ้านเราก ติดเป๊ะกับสายทางนี่ติดเป๊ะกับหืนเลยป้นายตับดงไหมโอ้ยดงอ๋อก่อนเนี่ยกรจก่อนเออลุ่ยเสียมาแล้วยู่มัดผัเด้ยย่างบอผัวย่างอ๋อยู่สองเท่าเอออืมยู่สองเท่าน้องก่อนเจอกระเจิดมาลำมาดใช้มันลำใช้มียังกระเจิดอ๋อ เสียชีวิตเนาะเจ้ากูเป่ายองเิ้ากูทรมานไอ้ในอืะเก็บผู้เข้าไปไกลไม่ได้แล้วเจ้าตาไหนอ่ะอ่าตัดเอาไม้มาเฮ็ดโหติดแคบซีนี่เออตัดมูลในเจ้าตาไหนอ่าเมียหมูเฮ็ดเป็ดไก่เฮาเนาะซักเนี้ยสองเท่าน้อบาราจ่วยยะเจ้าตั้ไหนเออเจ้าตั้ไหนคือเป่ายองเจ้าทรมาเออแม่นแมนไปไกลไม่ได้เท่าอ่ะ น่าดูไอปะไก่ในไหลในไหลเออเออมาเห็นนี่กะ็นตาอิดเขากระคืดมีจ็คเขาเนี่ยว้าวทุกคนเลยมันกับปลาชจักไม่ได้อันนี้คือกฎเกณฑ์ของชีวิตนะลุลานเล่านี่สีสีชีวิตป้าเล่าแล้วกะยังเหลือแต่สองเข้าตาายที่ว่าเฮ็ดเฮ่ออย่างนี้ถ้าว่าเยอะไปเยอะไปเฮ็ดไฮอยู่บนอื่นกับมันไก่ทุกคนในนี้มีเฮ่อมีมีแห้งไปละก็เลยตัดจิเจอ เฮ็ดหูน้อยๆเฮ็ดสูนยน้อยๆพอเพ่งแต่ว่าอ่าพอได้สักเข้าสักเข้าไห้ได้สิปุเข้าที่นี้2 2เท่าเขานะปุปุอ่ามะคิดมะคือซื้อแด้นะอีกตามทาแห้งซ้ําซ้ําผู้เ่าหั่นละนายพี่เอ้ยกูตะบนดอกสุอิเตเออบ่ดึงซาพันเฮอแม่เพิ่นดีกว่ามีเฮเออพอราสิมไม่เจิงมีเนาะเจิงมีเจิงบ่อยเออเจิงมีอซื้อือซื้อบโนได้น้อย ก็แตะบนเดิมูสอีเทเมียเบะเลยคือเชิงน้ำมันปลาเนื้อปลรราไว้นะเออเเอยู่ดีมีแห้งดเด้อเหาเมือก่อนขอกค่ไม่ได้ถือมาหลายทุกคนเลย่าใช้ใจ่ายหลายนะเออเพิ่อนชาวพันเออเพิ่นได้ซื้อเปนู่ถุงนึงถุงน้อยๆน,นะดีกว่าไม่ได้เอ้าเห็ดอยู่เทิงแล้วจะเป็นนันโซลปะทานโซลปะท,ทานนี้จะต่อเอาทอเล็กนี้ก็จะปล่อยลงชูทงหน้าของชาวบ้านนะกำลังมีการสร้างขาพัฒนาพูดละยุพุ่นจะเป็นโซลปะทานที่ขาเจ้ากำลังก่อสร้าง ที่กำลังสิติดตัง้งอันอันกำลังสิติดตั้งทอ่ทอท่อน้ำทุกคนนี่ท่อน้ำก็จะเป็นท่อเล็กขนาดนีดนะ้ก็จะเฮ็ดเฮ็ดอันเฮ็ดท่อระบายน้ำท่อส่งน้ำนี่ไหลไปตามนี่แหละไปตามเส้นทางที่เพิ่นจกไปนี้กูแหละปล่อยลงทงหน้าทุกคนนี่อะขอตัดภาพอ่านำภาพทุกคนมาที่ พวยรุ่ยตัวหนึ่ง <c oughs> ฮ่ติดแปะก,กับหมู่บ้านตอนนี้น้องๆเพิ่นกำลังซ่อนป่าบอกมือเจ็บหัวประมาณน,นี้นี่คืออุปกรณ์ที่เขาเจ้าไซส์ในการซ่อนป่าเอาเอื้นวัตสีเบิเร์ดเชียะเะเบิร์ดบอกอีกลอออีเชียะเชียะโอ้ซ่อนป่าเขาจะตูม้มาในนี้เลยแต่ละเนี่ยบารานฮะถ้าเจ้าเบิร์ดฮะได้ยังเบมึง ปวดชะโอ้ตาหน้าเบิ่นปุ๊บจับเมาโอ้ได้เขตตัวหนึ่ง บรรยากาศอีกเบื้องหนึ่งของหมู่บ้านทรบู่ที่เบาสิหอมพาทุกคนและกับผ้าทีมงานมาศึกษาวิถีชีวิตมาเห็นหูการดำรงชีวิตของพี่น้องเผ่าบรูการใช้ชีวิตอยู่แบบเลอยอยู่ตามผู้ตมพาการเอาชีวิตรอดอยู่ในโซนะบดท,ทุกคนเการเฮ็ดไห้เฮ็ดหน้าเฮ็ด โหเฮ็ดโซนเพื songs, sheet, mm ่อเลี้ยงสิบไม่แต่ละมือวงจรชีวิตการเห่าสิ่งที่เหาเห็นนั่นก็คือทงไฮทงหน้าที่เขาเจ้าเฮ็ดหน้าได้สองระดูนั่นก็คือหน้าปีและก็หน้าแสงนอกจากกับเฮ็ดโหเฮ็ดโซนไปตามท่าแห้งเพื่อมันตามกําลังซับตามกําลังแห้งงานที่มีในครบคู่เพิ่มบางคนกับมีแต่สองเข้าตาย่ายก็มีมีความสามารถที่จะไปทางไฮยูไก่บ้านไก่ฮืชนะก็จำเป็นต้องได้เฮ็ดหหเฮ็ดโซนพ่อตามท่าแห้งเข้าเฮ็ดได้นะ อาถ้าว่าพลเมมีปัจปจุบปัจจัยเยอะซอยเลยสองเท่าตายายนี่ก็สามารถาติดต่อหาบ้าสีหอมอยู่ใน Facebook ส่วนตัวนะบ้าสีหอมก็ไม่ได้ถึงติดมาที่มือมานํานเนื่องจากว่ามีการใช้ใจหลายได้ก็มีท่านเออเพิ่นเอาวิดีโอต่อไปบ้าสีหอมมื่อหน้าจังหาเครื่องของมาฟ้าเล่าเพิ่นเฮ็ดเฮตุนอยู่นี่เฮ็ดโซนอยู่นี่เฮตุนเพิ่นก็นจะหลังนั้นนะสองเท่าตายายเพิ่นเฮ็ดตุนลุล่ายี่สิชีวิตป่าเพิ่นมาเห็นแล้วโคตรฮู้เจอทุกคนเลย เอาวิโอนี้ก็มีมีเพลราลายทุกคนเเอาบรรยากาศน้ำชายๆมาฟะพ่อแม่พี่น้องเอาไว้สนิทก่อนวันนิบอนซีหอมก่สิได้กลับมือที่พักมือบ้านนาก่อนทุกคนเลยพาทีมงานกินข้าวกินน้ําพักผ่อนก่อนเพราะว่าทีมงานเขากลับเมยแหละพาทุกคนไปหลายบ้านหลายบ่อนแล้วเอาโชคดีล้ำโลยเบิร์ทุกคนพบกันในพบกันไหม่ในวิดีโอต่อไปสาหรับวิดีโอนี้ไปก่อนบาย,บาย